ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล ที่ มอบให้กับพระเอกศรรามของเรานะครับ
ว่ามันคงเป็นเรื่องยาก ที่จะทำให้เธอลบล้างความแค้นที่มีต่อเสด็จพ่อของหญิงได้ แต่ในเมื่อหญิงเกิดมาเป็นลูก สิ่งใดก็ตาม ที่ทำและทดแทนพระคุณของบิดา หญิงก็จะทำเอาสิมังคโย ถ้าเธอคิดว่าชีวิตของหญิง สามารถลบล้างความแค้น ที่มีต่อเสด็จพ่อของหญิงได้จริงๆก็ฆ่าหญิงสิมังคยอ
แพรสยา
ฆ่าหญิงให้ตายซะตั้งแต่ตอนนี้และทุกอย่างจะได้จบ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเธอคิดว่าชีวิตของเธอ มันสามารถลบล้างความแค้น เรื่องทุกอย่างที่พ่อเธอได้สร้างเอาไว้ ถ้าเธอคิดว่ามันทดแทนกันได้ ก็ได้แพรสยา เรามังคยอ จะเป็นคนเอาชีวิตตัวเองตายได้เลย เฮ้ย เจ๊ก่อน
เฮ้ย
ห้ามไปทำไมเพื่อน
ฆ่าเขาเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ
เราจะแก้แค้นกับชาวแผ่นดินพม่าได้
ไม่ได้มึงไม่ฆ่าเขาไม่ได้
มันไม่ถูกต้องหรอมันจะโลด
จะไปถูกต้องได้ยังไงล่ะ มึงไปเล่าเรื่องที่พ่อเขาทำอะไรกับ บ้านเมืองมึงไว้เนี่ยมึงไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขารู้เรื่องกับมึงไหมเขาก็ไม่รู้ จะมาตายเพราะว่าความบริสุทธิ์ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ มึงมันปวดหัวเลยเจอคนหนี มึงไม่มีสติเนี่ย
เออ
มึงฆ่าเขาไปเนี่ยความแค้นมึงก็ยังไม่หายหรอก เพราะพ่อเขายังอยู่ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มึงต้องเจ็บช้ำน้ำใจนี่หว่า
ถูกต้อง
มึงไม่เคยฟังที่อาจารย์เขาพูดไว้ไง ฮะอโลคยาปรมาลาภา ขี่ช้างจับตั๊กแตน
มันเกี่ยวกันเหรอ
เออ
มันอันเดียวกันเหรอ
คิดตะมั่งอโลคเนียปรเมียเนียเพีย
แปลว่า
เข็นคกขึ้นภูเขา
มันใช่เหรอ
ภาษาบาลีไปด้วยอ่ะก็โถ
ผมชอบอันนี้ว่ามันมีเลียเลียด้วย
สี่เดือนเลยน้อง สี่เดือนต้องมีอะไรติดหัวมาบ้าง
อารมณ์เขาเลียไปเบียร์เลยนะ
เออ
ใจมากนะเพื่อน
มึงอะคิดหน่อยเว้ย
ตอนนี้เราคิดออกแล้ว
คิดอะไร
อโรคนวยประรวยป่วย
ว้าย
มีอโลคนวยด้วย
แม่จะบ้าเหรอ
แปลว่าอะไร
ดินพอกหางหมู
ใช่ดินพอกหางหมูอโลคณีปริมี
พอแล้ว
มันมันพอกด้วยพวยใช่ไหม พวยพวย
มึงมาสงสัยอะไรปุย
กูชอบอันนี้แหละพวยพวยนี่แหละ
เวรย่อมระงับได้การไม่จองเวร
กลับไป
ตั้งสติหน่อยมาขยอ ขอบใจมากนะมาชะลูก
เออ
เมื่อสักครู่คนจะขอกราบขอบคุณท่านกำนันเบิ้มนะครับมอบรางวัลให้กับพระเอกศรรามนะครับ
อะไร
เอาสิมังคยอ เธออยากจะฆ่าหญิงไม่ใช่เหรอ
แพรสยา น้ำใจเธอช่างเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยากที่จะหาคนมาเปรียบได้ รู้จักเสียสละให้กับผู้เป็นพ่อ โดยที่ไม่กลัวตาย แต่ถึงยังไง เราทั้งสองคน ก็ต้องเป็นศัตรูกัน ไม่มีทางที่เราจะมาดีกันได้ เพราะฉะนั้น ชีวิตของเธอ ดงมาขยอขอให้กับแพทยา
ฆ่าเลย
ฆ่าเลย ทำแบบนี้ได้ไง
อีสารชั่ว
พ่อของน้อง
มังคยอ
เป็นศัตรู
เลวยันเล็บ
น้องก็รู้แจ่มแจ้ง
กูไม่โกรธมึงเลย
ที่เป็นอะไร อยากได้ น้ำแกง สุดจะแข็ง ใจคม ขอโทษนะแพรสยา
มังคยอ
โกรธมึงหน้าแดงแล้ว
เธอทำแบบนี้หมายความว่าไง
อายอ่ะ
ที่เรามาขยอทำไป มันเป็นเพียงการระบายโทสะ และโมหะของข้า เจ้าอย่าถือสาเราเลย ตอนนี้ข้ามาขยอคิดได้แล้วแพรสยา เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร
โง่โง่
เรื่องราวในอดีต มันผ่านพ้นมาสิบกว่าปีแล้ว ก็ควรจะลบมันไป ต่อไปนี้ความแค้นในใจของข้า ข้ามาขยอจะขอลบล้างมันให้หมด และจะไม่มีการแก้แค้นใครทั้งนั้น เชื่อใจข้านะแพรสยา
จริงนะมังคยอ
เจ้าอย่าโกรธข้าเลยนะ
หญิงขอบใจเธอมากนะ เธอเข้าใจหญิงใช่ไหม พ่อใครใครก็รัก ถ้าเป็นเธอ เธอก็คงทำแบบหญิง ขอบใจมากนะ
ขอบใจมากนะที่เข้าใจเรามาขยอ เดี๋ยวต้องร้องเอาใจซะหน่อย หัวเกลียด
เฮ้ย
ฮะ
จะรูนไม้ไหนหรอก
ไปร้องเอาใจลูกสาวซะหน่อย
แซวตลอด
หัวเกลียด
พอแล้วล่ะ
พ่อ รักลูกความจริงไม่ถูกตำรา พี่ตั้งใจ มาฆ่าแต่ก็ ต้องลา เลิก ลม เขาว่าผู้หญิง ผู้ผู้ชายเขาว่าดอกไม้ คู่แมลงเห็นดอกกุหลาบสี แดงพี่อยากจะแซงผสม กลิ่นแก้มแม่หอมเหมือนดอกกุหลาบเมื่อช่างอิ่มอาบ อารมณ์
คนอื่นเขามั่งสิ
ศรรามนี่เจอนางเอกแต่ละคนมีอายุทั้งนั้นเลยครับเลย
เมื่อไหร่จะเจอคนที่เด็กกว่าเราสักที
ฐานะ ของแพทย์สยาม เป็นราชธิดา มังสุรเดช แม่บริสุทธิ์ เป็นพิเศษ มีขอบเขต อย่าแกล้งสิ ร้องทางปากไม่อยากจะจมูก
แม่อยากโดนแกล้งบางจัง
โอ้รุ่นแก่กว่าที่บาน
มีขอบเขตเหมาะสม ต้องยืนห่างๆไม่เคยมีใจ
ยุ่งอะไรกับเขา
แต่ละ
ใครว่า
ไม่เคยเกิดความรัก ไม่เคยคิด ผิดหลัก
ไม่ต้องกลัวนะ
แม่เฝ้า แต่หักใจคม อันมีดคม เขามีขาย แต่กลัวผู้ชาย
หืม
ลิ้นคม อย่าแกล้งมากรู้ไหม ถึงเวลาเอาคืนนะ
พยาค่ะ มีเวลาสักสองสามนาทีไหม
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจของศิลปินครับพี่น้อง
ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร
กราบขอบคุณครับ
ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆ
อะไรนะ กรุณา ฟังฟังฉันให้จบจบจบ
อยากจะฟังหรอก
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง
หลับ ตาลูกก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
สันนิบาตแดก
ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดถึงใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใจเธอยังไม่มีผู้ใดในใจ
ก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเล
กลัวตาย
ยจะ
ชอบแกล้ง
ซะก่อน
คิดยังไงกับฉัน
อ่ะ
ก็แล้วแต่เธอ
เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็พอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า มีหรือเปล่า
แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหา ว่าฉัน มากมาย
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
ฉันหูเหรอ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
ไม่มันเลย
ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิ
โย
ดหนึ่ง
หลับตาแล้วก็เห็นแต่ใบหน้าเธอที่ชัดตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างใจเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ไกลแต่เธอผู้เดียวในใจฉันเห็นว่าใจเธอยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสที่บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน
จริงหรือเปล่า
ก็แล้วแต่เธอ
มาสนุกสนานกันสักนิดนึงครับ ไอ้หนูขยับหน่อยยกหน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว่าเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
จริงหรือเปล่า
อย่าบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะรีบมาไปเพราะมันไม่ดีไม่งาม
ก็เลย set form ทำเป็นเอาของทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรของเธอ อยากบอกจังไรถึงบ้านให้รีบโทรหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบไว้รอแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉัน นะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ดูถ้าเธอโดนสิวเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีเมื่อไหรเอาใจและใจยังมีไว้ก่อนและนี้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะ
หัวใจของเธอและเบอร์โทร
อย่าแกล้ง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
ไปต่อ